ก็มาเจอกันอีกแล้วครับในเกม Haunted Dorm นะครับ วันนี้ผมมาเล่นในโหมดไฟนรกนะครับ ก็เป็นโหมดที่ยากกว่านรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่ผมเพิ่งเล่นไปนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้ก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับ ก็เลือกห้องที่มีเตียงน้ำแข็งก็รอตังค์ยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็เช็ค Dream Hunter นะฮะ เกิดตรงฝั่งอ่าโอเคตรงนี้นะครับผม Dream Hunter เกิดตรงฝั่งขวา ก็อัพเตียงนะครับ ยี่สิบห้าบาท ต่อไป สิบหก บาทครับผม ก็ตามสเต็ปนะครับ อัพเตียงแล้วก็อัพประตูหนึ่งขั้นนะครับ ต่อไปก็ สิบ บาทนะครับ โอ้โห สุ่มได้ไอตัวกระเด้งครับ ตัวนี้มันจะกดแล้วก็กระเด้งออกไปหน้าประตูฮะ ไม่รู้มันเป็นของดีหรือเปล่า อ่า ก็ตีบ้านเพื่อนอยู่นะครับผม ต่อตังค์ห้าสิบบาทนะครับ ถามว่าทำไมต้องอัพเตียงก่อนรัวๆ เพราะว่าถ้าอัพเตียงก็เหมือนที่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อัพเตียงมันจะได้เงินคูณเพิ่มขึ้นไปนะครับ หนึ่งบาทเป็นสองบาท สองบาทเป็นสี่บาท สี่บาทเป็นแปดบาท แปดบาทเป็นสิบหกบาท อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็รอหนึ่งร้อยไปเลยแล้วกัน ก็โลภนะครับ ค่อนข้างโลภ ไม่ได้อัพประตูเลยนะ ปืนป้อมก็ยังไม่ได้ตั้งครับ อ่า ได้เป็นแปดบาทต่อ ต่อครั้งนะครับ ก็อ่ะลงปืนซะหน่อยนะครับ เดี๋ยว Dream Hunter มานะครับ จะได้มีป้อมช่วยยิงนะฮะ อ่ะ เกมนอนตีผีโดย โดยแท้นะฮะ นอนอยู่ในห้องเฉยๆนะครับ ใช้ตังค์ทำงาน ต่อไปครับ ประตูครับ ถ้าไม่อัพประตูเลยเดี๋ยวผีมันจะมาตีนะฮะ เราต้องดูเลเวลของ Dream Hunter นะครับผม เวลาเล่นผมช่วงเล่นแรกๆ ผมไม่รู้ครับ ผมอัพมั่วครับ ประตูไม่อัพเลยนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ เลเวลสามนี่คือตีแรง อ้าวเพื่อนตายนะครับ เพื่อนโดนสวบครับผม ผมน่าจะรอตังค์สองร้อยนะครับผม เพื่ออัพเตียงให้เป็นสิบหกบาท โอเคครับผม สองร้อยนะครับ นี่สิบหกบาทต่อรอบ ผมก็อัพปืนซะหน่อยครับ มันจะได้ยิง Dream Hunter แรงๆ สเต็ปต่อไปผมจะนี่ครับ ตู้เกมเก่าๆครับผม เพชรในเกมนี้ตอนระหว่างเล่นนะครับ มันสำคัญมากนะ เพชรในเกมนี้สำคัญมาก โห ก็คือครับ โหมดไฟนรกนะฮะ พวก Dream Hunter มันจะแบบ มันมีความสามารถพิเศษนะครับผม มีตีแรงหลายมือสามารถเรียกผีได้ตัวนี้นะฮะ บ้านผมจะพังนะครับ เฮ้ย ประตูจะแตกนะครับ ก็รีบอัพปืนแรงๆครับ มันจะได้หนีครับผม โอเค เห็นไหมฮะ ถ้าไม่อัพประตูเลยคือ มันตีแรงมากครับผม ก็เพื่อนตายไปสองคนแล้วนะครับ ในเกมนี้นะฮะ ก็เร็วมาก Dream Hunter ก็โชคดีนะฮะ ได้ความสามารถเป็นตัวใหญ่นะครับ โอ้โห เพื่อนตายแล้ว นี่ผมปล้นนะครับ ขายของบ้านเพื่อนครับ แต่ผมจะไม่ขายป้อมปืนนะครับ จะให้แบบป้อมปืนช่วยยิงเวลา Dream Hunter ผ่าน ต่อไปครับผม อัพตู้คอนโซลเลเวลสองครับ โอ้โห ได้ป้อมปืนไม่ดีเลยครับ สุ่มของรอบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ ไหนๆก็สุ่มมาได้ ก็ขายแล้วกัน ก็ขายไปเลยไม่ดี อ่า อันนี้ดีนะฮะ ความสามารถก็คือ นี่ลด เอช พี ลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลาไฟสีแดง แนะนำให้เปิดช่วงที่แบบว่ามันใกล้จะตายดีกว่าครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของไฟฉายนะ ไว้ส่อง Dream Hunter ว่าอยู่ตรงไหนนั่นเอง โห ตีแรงมากครับ โอ้โห ถ้าผมไม่อัพป้อมปืนให้แรงกว่านี้ ผมน่าจะไม่รอดนะ อัพเตียง แปดร้อย โอเค หกสิบสี่ บาทแล้วครับผม เงินเราเริ่มเร็วแล้วนะครับผม อืม ครับ แนะนำให้ซื้อ อ่า ตู้เกมเยอะๆนะครับ แล้วก็พยายามอัพเลเวลมัน อ่า นี่ผมสุ่มได้ เป็นป้อมใหญ่ขึ้น มี damage พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีเลยครับ จะได้ยิง Dream Hunter แบบแรงๆนะครับผม อ่า ผมก็เริ่มอัพตู้เกมนะครับ เราจะได้เพชรเยอะๆ ตอนนี้เพชรก็ สี่ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วครับผม เพชรทำอะไรได้นะครับ ก็สามารถซื้อพวกอุปกรณ์ไว้ต่อต้าน Dream Hunter นะครับ แล้วก็ซื้อที่สำคัญคือซื้อเหมือง เหมืองเงินนะครับ มันสามารถขุดเงินให้เราได้นะครับ เรื่อยๆนะ ก็สำหรับคนที่ขาดเงินนะครับ ก็ซื้อเหมืองถ้ามีเพชรเยอะนะฮะ มีเพชรเยอะแล้วก็ซื้อ ส่วนมากทุกคนจะรู้นะครับว่าอุปกรณ์ต่อต้าน Dream Hunter พวกอาวุธมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับการซื้อนะฮะ นี่ก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับ นี่ มีพวกกับดัก อ่า ผมชอบกับดักนะครับ มันสามารถโยนตะข่ายคุม Dream Hunter นะ ให้อยู่กับที่ได้สักพักหนึ่งครับ แล้วเราจะลุมตีครับ ผมอัพประตูนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ ตะข่ายพวกหนามเหล็ก พวกมีด นี่ครับ อันนี้เพิ่มระยะโจมตีนะฮะ อ่า เอฟเฟกต์ก็อ่านกันได้นะครับ รับเหรียญ โทเค็น กดฮิวป้อมไป อันนี้ผมก็ชอบซื้อนะครับ ใช้ หกสิบสี่ เพชรนะ มันจะช่วยให้ฮิวประตูแรงขึ้น ก็คือเวลา อ้าว จะตาย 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 โอเค อัพเตียงครับ พันหก ครับ ผมว่าตานี้น่าจะกันได้อยู่นะครับ ถ้า Dream Hunter ไม่เลเวลเก้า เลเวลสิบก่อนนะ เลเวลเก้า เลเวลสิบคือยาก มีเพชรห้าร้อยก็ ตู้ เอ ที เอ็ม จะขโมยเงินนะฮะ อ่ะ ซื้อมาสักหน่อยตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็อันนี้ มันจะมีโอกาส โยนผ้ายันให้ Demon Hunter นี่อัพปืนครับ อัพปืนครับ โอ้โห มันตีแรงมากครับผม นี่ขนาดประตู โอ้โห เลเวลเก้าเลยฮะ Demon Hunter เลเวลเก้าคือ เก่งมาก โอ้โห นิดเดียวครับ ถ้าตังค์ผมไม่ถึงผม เกมได้เลยนะ นี่ครับ กับดักครับผม ดักไว้ตายไหม โอ้โห โอ้ยากครับผม ตอนนี้เริ่มยากแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ต้องลองดูนะฮะ โอ้ Demon Hunter เลเวลเก้าแล้วมันได้ความสามารถตัวใหญ่ครับ เอาตัวช่วยฮิวมาอีกหนึ่งอันครับผม ต้องใช้เงินนะครับ ต้องรีบใช้เงินนะฮะ เพื่อเอาเพชร อุปกรณ์สูงสุดของในร้านค้าก็ พวกราคา สองพัน สองพัน เพชรนะครับผม สองพัน กว่าเพชร มันจะมีเครื่องปั่นไฟ นะครับ ช่วยให้ตีเร็ว แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ เวลา Demon Hunter มาใกล้มันจะตีเร็วขึ้น อีกอันหนึ่งคือทำให้ป้อม ของเราที่เรามีทำตีเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยเข้าเลยนะฮะ ไม่อยากให้มันเลเวลสิบนะครับ ตอนนี้ต้องรีบฆ่านะครับ โอเคครับ มีตังก็อัพตู้เพชรนะครับ เอ้ย อัพตู้เกมนะครับผม อ่า ตู้ละสี่เพชร สี่เพชรครับ โอเคครับ หนึ่งพันสามร้อยเพชรแล้วครับผม ผมต้องการประมาณ สองพัน ครับ โอ้โห บ้านคนนี้ประตูทองมาแล้วนะฮะ อุ้ย Demon Hunter เลเวลสิบครับ โอเค ผมต้องรีบอัพประตูนะครับ เก็บเงินนะ ระหว่างซื้อเหมืองทองมาช่วยหาเงินกับ ซื้ออุปกรณ์ช่วยตี Demon Hunter นะครับ ผมเลือก ซื้อนี่ครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ตัวช่วยฮิวนะครับ สี่อันไปเลยครับ ตันๆ ผมเลือกซื้อประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็อัพประตูครับ ผมว่าเราใช้เพชรประมาณนี้นะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โห บ้านนี้ปืนแดงสองกระบอกนะครับ โอเค ก็บ้านนั้นปืนแรงนะครับ ผมก็ต้องอัพปืนบ้างนะครับ มาอัพประตูก่อนนะครับ ตอนนี้ เพชรจำเป็นนะ เห็นไหมครับ ใช้ในการอัพประตูตั้งห้าร้อยนะ โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว โอเค ผมอัพประตูทันนะ นี่ผมมีตัวช่วยฮิวนะฮะ ตัวฮิวประตูครับ สี่อัน โอ้ย Demon Hunter ครับ จับไว้ครับ จับไว้ครับ จับไว้ครับผม ตายไหมครับ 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 อัพปืนครับ อัพปืนให้มันระยะไกลขึ้น โอ้โห ปืนแดงนะครับ ผมอัพปืนรัวๆเลยครับ อัพตู้ครับ ไม่ตายนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ อัพตู้เกมไปนะครับ ครั้งแล้วโอ้โห ตอนนี้รวยนะครับ รวยเพชรมากเลย อยากอัพประตูนะฮะ อุ้ย ตัวดีมันเตอร์มาทางนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ ชนะแล้วครับผม โอเคครับ อันนี้ครับ โหมดไฟนรกนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ถ้าอยากให้ผม อ่า อยากให้ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหน ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นเกมมือถือครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ